ผม
สำหรับท่านที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องออกฟอร์ดนะครับเป็นเป็นที่ตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับในราคาหกล้านบาทนะครับเหลือจำนวนยอดน้ำเชื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามประมาณสิ้นเดือนนี้นะ สามสิบสองเดือนนะครับพรุ่งนี้มีประกวดนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตกลูกแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าขอลงสนามอาจจะเป็นสนามสุดท้ายก็ได้นะครับ
อ
ลืงสนามวันนี้นะครับ
ม อันนี้ลูกผสมนะครับ
ติดติดลำดับที่สี่ของรุ่นนะครับ
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่บูธของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ
โชคเนรมิตฟาร์ม
เดี๋ยวขออนุญาตเฮียแนะนำตัวหนะครับเฮียครับผม
โชคเนรมิตฟาร์มนะครับ ผมไอเสียตู่นะครับ
เสียตูนะครับผม
เดินทางมาจากมหาสารคามนะครับ ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้เป็นวีโก้สองล้านนะครับพรุ่งนี้จะลงประกวดอยู่นะครับ
วีโก้สองล้าน
ตัวนี้สามสิบสองเดือนนะครับพรุ่งนี้มีประกวดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตกลูกแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าขอลงสนามอาจจะเป็นสนามสุดท้ายก็ได้นะครับ
มีผลงานแล้วนะครับเฮีย
มีมีผลงานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ลูกให้ลูกน่ารักมากเลยครับตัวนี้ น่ารักน่าชังอยู่ตอนนี้กำลังกำลังเริ่มทยอยออกเยอะครับนะครับ
สวยมากครับเฮียหล่อมากหล่อมาก
ครับน้ำเชื้อมันก็ไม่แพงนะครับสำหรับโชคในวิทย์เรานโยบายขายถูกอยู่แล้วคือตัวนี้ราคาน้ำเชื้อก็สิบห้าโดส สองพันนะครับ
ราคาพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจก็มาดูที่งานหรือว่า
ได้ได้ได้ครับราคาปกติก็พันสองพันสิบห้าโดสอยู่แล้วถ้าใครสนใจในงานอาจจะได้เพิ่มอีกครับ
เข้าไปชมที่เพจได้นะครับ ครับผม ครับผม
ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตขอเบอร์โทรไว้รอบนึงครับเฮีย
เบอร์เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหนึ่งสองหกหนึ่งห้าสองเก้านะครับ
ครับผม
เบอร์ผมเองนะครับถ้า
โชคเนรมิตฟาร์มนะครับผม
ครับผมมีหลายตัวนะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกก็รอติดตามอีกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา
ครับผม
test แล้วยังไม่ผ่านนะครับ สำหรับวันนี้เราเดินทางมาที่สุพรรณบุรีลงมาสองตัวนะครับ มีตัวนี้ ซี วาย เอ่อ วาย แซด สองสี่สามทับหนึ่งนะครับ เพื่อมาทำการประกวด แล้วก็อีกตัวก็คือล็อกกี้
เจ้าล็อกกี้นะครับ
สิบทับหนึ่งนะครับ ที่เรามาโชว์ในงานนี้นะครับ
ครับผม
มีน้ำเชื้อบริการนะครับน้ำเชื้อทุกตัวนะครับ ที่ของโชคเนมิตฟาร์มยกเว้น ซี วาย ศูนย์เก้าหกยังยังบรรจุหลอดไม่ได้นะครับผมครับ
รอรอรอผลงานก่อน ครับผม
สำหรับท่านที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องออกฟอร์ดนะครับเป็นเป็นที่ตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับในราคาหกล้านบาทนะครับเหลือจำนวนยอดน้ำเชื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามประมาณสิ้นเดือนนี้น่าจะได้ใช้แน่นอนนะครับ
สิ้นเดือนนี้นะครับยังไงก็สอบถามเข้ามาได้
ครับออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ทับสี่นะครับ
ออกฟอร์ด ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเจ้าล็อกกี้นะครับเฮีย
ครับล็อกกี้ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ
ล็อกกี้
อันนี้เป็นวัวที่ลูกผสม เอฟ สอง นะครับเป็นแม่เป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ
อืม
ลงสนามวันนี้นะครับ
อันนี้ลูกผสมนะครับ
ติดติดลำดับที่สี่ของรุ่นนะครับ
ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าเลือดลอย
ครับ เอฟ สอง ครับ
<laughs>
เราขาดความสมบูรณ์อยู่ตัวนี้เป็นเป็นอะไรล็อกกี้
เป็นเจ้าล็อกกี้ ตัวใหญ่ครับ อันนี้เจ้าล็อกกี้นี่กี่ปีแล้วครับ
ล็อกกี้นี้สี่ปีเศษๆนะครับ
สี่ปีเนาะโหใหญ่ครับ
ครับผม
น้ำเชื้อก็ยังมีจำหน่ายอยู่เนาะ
นี่ครับน้ำเชื้อขายถูกนะครับตัวนี้พันสิบห้าโดส
สิบห้าโดส
งานนี้อาจจะมีพิเศษเข้ามาเลยนะครับ ถือถังเข้ามาเลย
ก็ ใครที่สนใจก็ถ้าอยู่ใกล้ๆสุพรรณก็แวะเข้ามาได้
ครับผม
งานมีจัดถึงวันที่สิบห้า
ถึงวันวันอาทิตย์ครับ
ครับผม ก็เป็นราคาพิเศษนะครับ มีจำหน่ายมีทุกตัว น้ำเชื้อของที่ฟาร์มนะครับผม สนใจก็แวะมาชมตัวจริงได้ ใครที่เคยเอาไปผสมแล้วว่าพ่อเป็นแบบไหน
ครับ
มาดูได้นะครับ สวยครับ สวยทุกตัวเลย เป็นฟาร์มชื่อดังของประเทศไทยอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ โชคเนรมิตฟาร์ม
พี่มองเคสลูกศิษย์นะ ลูกโทนี่ก็
อันนี้ลูกผสมนะครับ ลูกผสม เอฟ สอง นี่เจ้าวิโก้สองล้านนะครับผม ใหญ่ อันนี้ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ หล่อมาก พ่อพันธุ์ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับวิโก้สองล้าน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเฮียโชคเนรมิตฟาร์มนะครับที่ให้โอกาสได้มาชมบูธของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผม ขอบคุณเฮียมากครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเหมือนกันนะครับ นี่สามสิบสองเดือนนะครับพรุ่งนี้มีประกวดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตกลูกแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าขอลงสนามอาจจะเป็นสนามสุดท้ายก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
อืม
ลงสนามวันนี้นะครับ
อันนี้ลูกผสมนะครับ
ติดติดอันดับที่สี่ของรุ่นนะครับ
ถ้าไม่บอกนี่ผม
สุพรรณนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นวัว อ่าสายเขาก็คืออ่า สโมกิ้งกันสายแม่ครับ สายบนจะเป็นมิเนติกครับเป็นวัวโครงใหญ่สายแดงเพียวเลยครับ
อ๋อ อืม
ครับผม ตัวนี้เป็น
ไอ้เนาะ
ครับผม
เอ่อราคาจำหน่ายน้ำเชื้อล่ะครับ
ครับชุดละห้าพันครับสิบแถมสองหลอดครับ
อืม ชุดละห้าพัน
ครับผม
แถมสองหลอด เป็นราคาพิเศษเนาะ
ใช่ครับ ครับผม